โอชุมพรพระพรหมเมืองใต้ มาเที่ยวกราบไหว้สมเด็จในกรม ระนองน้องจากภูเขายากาอยู่ไม่คง สุราษฎร์นาชมเมืองคนดีละแม่ที่บ้านดอน โอพังงาพานุราและที่งดงาม ภูเก็ตก็สวรรค์หน้าสายเป็นสีทองสองวีรสตรีบารมีหลวงพ่อเข้มคุ้มครองกระบี่นามองงามงาดสายใต้ทะเล นครศรีจา เป็นมาตั้งแต่นมนาน โบราณสถานพระธาตุคู่เมืองนคร เดือนสิบของมา ผู้คนกราบไหว้ขอพร ลมจากนครอย่าลืมและไปเที่ยวเมืองตรัง มากินหมูย่างเมืองพระยารัชดา กำเนิดเกิดมาอย่างพาราดอกชีตรัง เมืองพัทลุงกำเนิดโนรานายนัง สตูลไม่ทำไงใครบอกจำชีวา โอสงครานกน้ำเดินทาง อาสามิลา ยิ่งพาเพลินใจ เมืองใหญ่สองเลสะพานป่าเปรมกว้างไกล การกายิ่งใหญ่ เด่นปากใต้บ้านเรา โอปัตตานีรักกันมาเถิดพี่น้อง จับมือปลองดองดามควานไว้ให้ยืนยง นกเขาเสียงดี ลงยี่งาสายหน้าชม ไม่มีตรอมตรงมาชมละเมืองปัตตานี โอบางนาราเพลินตาตรึงใจ แล่งแวยิ่งใหญ่ จนรักศาสนา ลงป้องรถวานกำเนิดเกินมา โอเมืองยะลาสุดแคว้นแดนสยาม
ต้นตาลยืนตรงน้องมารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เดือนเป็นดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
ชะอำเอวบางยิ้มของนางจังสวยอะไร สวยขาดบาดใจ มองที่ไรหลงรักคนดี
นั่งแก่งกระจานส่งยิ้มหวานชื่นใจทุกทีร้อยวันพันปีก็จะมีอย่างนี้เรื่อยไป ตลาดตากลมเขานิยมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เห็นแล้วเพลินใจสุขหรือไทยจังเลย
ตรงน้องมารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เดือนเป็นดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
ถ้ายางรำไป ส่งยิ้มไปจังสวยแจ่ม
เอาเงินบ้านแหลมก็สวยทะเลเหมือนกัน
ขนมหม้อแกงหน้าแดงแดงจังหวานมัน
ตาลตะโนดบ้านฉันเอาแข่งหัวล้านก็มี ตาลตะโนดบ้านฉันเอาแข่งหัวล้านก็มี เมืองคนใจ เด็ดแรงดังเพชรชั้นดี
รำวงคืนนี้เพชรบุรีสุขใจ
ต้นตาลยืนตรงน้องมารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เดือนเต็มดวงสง่า ดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
น้องอย่าปลอมก็ไม่เป็นสองรองใคร
เขาย้อยหน้าใสเมืองเพชรก็ใจมากมี
คำขวัญบ้านเราฟังแล้วก็เข้าใจดี
จะฟังกี่ทีเมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจเอาฟังกี่ทีเมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจ อ้าวเขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระ เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงาม
ต้นตาลยืนตรงน้องมารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เดือนเต็มดวงสง่า ดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี ต้นตาลยืนตรงน้องมารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เดือนเต็มดวงสง่า ดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
จบไปแล้วเสียงปรบมือดังๆนะครับนักแสดงขอเชิญด้านหน้าเลยครับ
เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ด้านหน้าเลยเข้าแถวเลยครับ เออไม่ค่อย
ไหนพ่อบ้านเอ่ย
ไม่ค่อยกล้าออกฝนนะ เอาเดินไปเข้าแถวลูกเข้าแถว อ่าเดี๋ยวพื้นข้างหน้านี้เดี๋ยวก็แห้งตามมาเลยนะครับ ตามมาด้วยเจ๊สาวคุณโสภาแคล้วทองคำ
เรา ค่ะภรรยาท่านสจ
นะครับ ที่ปรึกษา
ค่ะ
ของ
ที่ปรึกษาของกลุ่มสตรีตำบลสิงห์ปูนค่ะ
กลุ่มสตรีตำบลสิงห์ปุนนึกไม่ออกอ่า
ค่ะ
โอ้ตามมาด้วย
คุณคุณนายอุ้ยนะคะ
คุณนายอุ้ยแล้วก็คุณหญิง
พี่ติ๋ม
หญิงตีมตามด้วย
หญิงติ๋ม
รองกฤษดารองหมอรองกฤษดาติสะทร อบตหมู่ที่เก้าสุวรรณขุนทอง
ตามมาด้วยอ
อ๋อ
ตามด้วย
หมอ
พ่อบ้านของ
ไม่ให้ดอกไม้แล้วเป็นเรื่องคืนนี้ เออตามมาด้วยอบตนิกรไกรทองคำนะครับตามมาด้วยผู้ใหญ่พิทักษ์สุวรรณฉิมตามมาด้วยอดีตพนักงานอำเภอพระแสงนะครับคุณสรูชานะครับ
แล้วก็นายกภาคภูมิคุณธรรม
ตาม ตามมาด้วย ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสินปูนท่านกำนันชำนาญสุขบุญทองท่านผู้ใหญ่พี่ใหญ่แสงสมท่านผู้ใหญ่สมบัติรัตนสูตรน้องสุริยา คุณสายฝนคงกุลทองนะครับประธานอสมนะหมู่ที่ห้าตามมาด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับคุณสุปิยานาควงศ์นะครับของบ้านกันหลานะครับ
ตามมาด้วยกลุ่มสตรีนะคะมาให้กำลังใจเพื่อนๆกันนะคะวันนี้
เอ่อตามมาติดติดนั่นก็คือ น้องเสื้อในเสื้อส้มตามมาด้วยอบต.ตวัฒน์คงคุณทองหมู่ที่ห้าเมรัยตามมาด้วยหัวหน้าสำนักปลัด
หัวหน้าแมว หัวหน้าแมวค่ะ
หัวหน้าแมวเหรอมันนึกว่าเป็นลูกแมว
ค่ะหัวหน้าแมว
<laughs> ตามมาด้วยนักกฎหมายสายบันเทิง <laughs> ชื่นใจหน่อยนรินทร์นะคุณนรินทร์นิยมแก้ว นะครับ <laughs> ตามมาด้วยนะครับสมาชิกอปปรนะครับขอบคุณมากน้องขอบคุณมากเราเป็นขวัญและกำลังใจนะครับทุกคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสิบกุลท่านเสกสิทธิสำราญ ท่านสมาชิกสภาอบตหมู่ที่หกท่านอุเทนพูลเงิน ตามมาด้วยคุณมนทาสวัสดีนะครับ ของศรีภรรยาของผู้ช่วยจิรศักดิ์สวัสดีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบตามมาด้วยสมาชิกสภาอดีตสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านบิสุเมตตาชัยสิทธิ์ท่านผู้ใหญ่จิรวัฒน์นวกูลนะครับขอบคุณมากครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทรโสภานะครับท่านอดิศักดิ์คุ้มจำนานอดีตอบตหมู่ที่เก้าวรรณโชติเพชรรัตน์นะครับขอบคุณมากน้องและท่านเลขานะครับของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสินปุนท่านวสันต์ศรีน้อย นะครับท่าน เลขาสภาท่านสุจิตรารัตนวงศ์แล้วก็ ท่านเกรียงศักดิ์พลพิชัยนะครับอบตหมู่ที่เจ็ด สารวัตร
เอ้า
นะครับตามด้วยท่านประธานนะครับท่านประธานสภาอบตสินปุนท่านกิติศักดิ์ตามมาด้วย อบตหมู่ที่สิบสุพรรณญานินอุปถัมภ์นะครับตามมาด้วยพอวันเพ็ญพัฒนาประดิษฐ์
ค่ะ
นะครับ
ท่านด้วยผู้ผู้ช่วย
นะตามด้วยอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่นะครับท่านพานีมากแก้ว
พานีมากแก้ว ค่ะแล้วก็ประธานสตรีหมู่หกนะคะพี่
ประธานทันทีหมู่ที่หกขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ค่ะพี่พรพี่ออสนะคะ
ตามด้วย ท่านผู้ใหญ่ธวัชชัยนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองผู้ใหญ่พงศักดิ์ฤทธิ์ผู้ช่วยพงศักดิ์ฤทธิรุตหลายทีแล้วเป็นผู้ใหญ่สักทีสงสัย
แล้วก็ตามมาด้วยผู้ใหญ่สำราญสุวรรณนะ
ผู้ใหญ่สำราญโอ้คนนี้ไม่พูดไม่ได้ผู้ช่วยสกุลรัตน์บอกว่าไม่พูดไม่ได้ต้องพูดตามมาด้วยสารวัตรมนชัยนามสนสารวัตรกำนันตำบลสินปุน
ไม่ได้ค่ะ ตามด้วยสารวัตร
นะ ตามมาด้วย
ท่านกำนันได้ไหมคะเดี๋ยวกำนันว่าน้อง
อดีตกำนันตำบลสินปุนท่าน
สุเทพนวพันธ์ค่ะ
สุเทพนวพันธ์นะครับแล้วก็หลายๆคนหลายท่านนะครับอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจไปเลยไม่ได้เอ่ยชื่อนะตามด้วยท่านผู้ช่วยหมู่ที่หนึ่งนะครับท่านผู้ช่วยผู้หมู่ที่หนึ่งตามด้วยคุณนายของ ผู้ช่วยประยุทธ์นะครับ พงศกุลนะครับตามไปด้วยผู้ช่วยมาลัยทองตรานะครับขอบคุณมากแพทย์ประจำตำบล
พี่กาญจนามากแก้ว
กาญจนามากแก้วนะครับแล้วก็ผู้ช่วยการกาญจนาเป้กงสิงห์
กาญจนาเหมือนกัน ค่ะ
นะครับตามมาด้วยท่านอำเภอนะครับ ท่านนายอำเภอท่านสุพัชรพงศ์วรประดิษฐ์นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากท่านตามมาด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาคูนะครับท่านนาพรอนุกูลไม่เป็นไรครับเราแบ่งแบ่งกันได้ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
ตามไป ค่ะนี่คือคุณนายกำนันตำบลสินปุนนะคะ
ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ช่วยอยากขึ้นมามอบช่วงไหนหลังจากมอบร่มแล้วใช่ไหม เอ่อต่อไป ขอเรียนเชิญนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสินปุนนะครับกรุณาได้ให้เกียรตินะครับมอบ ของที่ระลึกพร้อมกับเงินสนับสนุนชุดการแสดงขอเรียนเชิญครับ
ขอถอยหลังมาอีกสักก้าวนะคะ เดี๋ยวท่านนายกอาจจะตกเวทีได้
หลังจากท่านนายกนะครับได้มอบของที่ระลึกและก็เงินนะครับเพื่อสนับสนุนชุดการแสดงแล้ว ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยเกรียงศักดิ์สโมสรนะครับท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดนะครับอาจจะได้มอบเงินนะครับให้กับผู้แสดงเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ ขอเชิญด้านบนเลยครับท่านผู้ช่วย เอาด้านหน้าเลยเอาด้านหน้า เดี๋ยวเวทีนะครับตรงนี้หลังจากชุดนี้แล้วมีอีกชุดเดียวอดใจรอนิดหนึ่งนะครับแววเสียงซึงแววเสียงพินอ่าประธานโทษแววเสียงพินนะครับเดี๋ยวถือว่า พินเป็นดนตรีนะครับพื้นบ้านของทางอีสานวันนี้เราจะได้นำมาบรรเลงนะครับให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องแขกผู้มีเกียรติได้ชมเอาถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปถ่ายรูป อ่า อ่า นะครับมอบเงินเพื่อสนับสนุนชุดการแสดงนะครับให้กับผู้แสดงของหมู่ที่เก้านะครับบ้านเพชรเขาค่ายขอบพระคุณมากนะครับสำหรับผู้มอบและก็ผู้รับขอบพระคุณมากครับขอเชิญครับขอเชิญด้านหน้า
เชิญค่ะ
<laughs> เอาลงไปเลยเวที เดี๋ยวได้ดีนะครับ
ชุดนี้จะได้อยู่บนเวทีนานหน่อยเนาะ
อยู่บนเวทีได้นานหน่อยได้ขึ้นมา <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณไปยัง ท่าน เจ้าของบ้านที่อนุญาตให้มาแสดงนะ <laughs> อบตอบตวันนะวันนี้เต็มที่ เอาต่อไปนะครับเป็นชุดการแสดงแวว